ต้นสะระแหน่กินแบบสดๆ 1 ยอดแก้อาการปวดหัว ปวดหัวไมเกรน หายเหมือนปลิดทิ้ง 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 ต้นสะระแหน่กินแบบสดๆ 1 ยอดแก้อาการปวดหัว ปวดหัวไมเกรน หายเหมือนปลิดทิ้ง